โอ้ ผักนี่บ่จักสิ้นสุดเนาะ เนาะ
กล้าไปเรื่อยๆ อันนี้ก็กล้าใหม่แล้วนี่
โอ้ กล้าใหม่ อันผักกาดหยังนี่ ผักหยังนี่
ผักบุ้งนั่น ตัวนั้นผักบุ้ง
โอ้ ผักบุ้งเนาะ โอ้
ผักกาดสองดอกถึงกล้าใหม่อีก
กล้าใหม่
แล้วผักชี
แมงลักก็คักเนาะ แมงลักเนาะ
ตัวงามเด้แมงลัก
<laughs> พี่น้องบ้านอยู่ใกล้ๆก็มาเอาเด้อ <laughs> อยู่ใกล้บ่ คันมาเยี่ยมมายามก็บ่ให้ซื้อดอก <laughs> โอ้ ผัก
อันนี้ผักบัวนี่ หอม
ผักหยังก็นี่
ผักบุรพา
ผักโหระพา อันนั้นผักหยังนี่
ผักกาดเขียว
ผักกาดเขียวปีเนาะ โอ้
อันคะน้านี่บง
โอ้ กำลังงาม โอ้ ตามีมันนี่ก็ผักคะน้าบ่นี่
ผักคะน้า
โอ้ ปลูก
ขอบมันก็สับใส่มันจัง หลายอย่าง
อ๋อ อันกำลังคดอันผักหยังอ่ะ
ผักคะน้า
ผักคะน้า โอ้ กำลังติดเนาะ
กำลังติดจ้า กำลังติด ใต้กับผักสลัดนี่
<laughs> ตั้งแต่ผักสลัด อันอื้อคือนึกสูงอันใดอีหยังซั่นนั่น
อันนั้นข้าวโพดนั่นน่ะ ข้าวโพด
โอ้ ข้าวโพดข้าวเหนียวบ่
จ้า ข้าวโพดข้าวเหนียว
โอ้ย
อันนี้ก็นี่จ้า ผักบุรพามันนั่นนี่
เออ ผักโหระพาแล้วก็เอา
สลัดนำขอบมัน เอาผักหยังก็ ผักคะน้า
ผักคะน้าแซมตามขอบ
แซมตามนี่ มันจังบ่ได้ พื้นที่มันจังบ่เปล่า
อ๋อ แสดงว่าบ่ให้เสีย
ให้มีประโยชน์
หายจักเม็ดตัวนี้ ให้มีประโยชน์ โอ้ งามคักเด้พี่น้องพุ่น
อันนี้ก็ผักเขียวปีนี่
อ๋อ สวยสวยสวย อ้าว สุดยอด สุดยอด อ่ะ ให้กินนำแม่เด้อ
จ้า มากินโลด บ่แพงดอก บ่ให้ซื้อดอก
อ๋อ ถ้ามาหาอันบ่ให้ซื้อเนาะ
จ้า
ดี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 ครับ ดี